ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เปี๊ยกพาเพื่อนๆนะครับมาชมรถอเมร่าแล้วก็มาแจ้งโปรโมชั่นนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้ครับใช้เงินเพียง 49,000 บาทครับได้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆมาชมกันใกล้ๆครับ 49,000 บาทนะครับเป็นชุดแต่งของ Maximus GT นะครับมาชมด้านหน้ากันครับเพื่อนๆครับ นะครับ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ Maximus GT นะครับรุ่นนี้จะมีตะแกรงกันหินให้ด้วยครับตัวนี้ดีมากครับเพราะว่ารถเรามันตัวเตี้ยนะครับมันเตี้ยมากนะครับผมต้องใส่ตะแกรงกันหินครับจะได้ไม่กระเด็นใส่ หม้อน้ำนะครับผมดูแลกันอย่างดีนะครับผมนะครับ ก็เส้นสายของเขานะครับเป็นสีดำนะครับคมเฉียบมากครับเพื่อนๆครับสวยมากครับนะครับครอบถึงไฟหน้าเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว VL นะครับตัว VL ก็จะมี ไฟตัดหมอกให้ด้วยครับเพื่อนๆนะครับเพิ่มทัศนะในการมองดีขึ้นครับ สัญลักษณ์ของ Maximus GT จะมีขีดแดงด้านข้างนะครับผมเป็นตัว GT นะครับผมสีแดงตัดสีดำนะครับเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมนะครับ ล้อแม็กนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้สวยมากครับล้อแม็กลายนี้ครับเป็นของ Lenso ครับ Lenso ขอบ 17 นะครับเพื่อนๆนะครับขอบ 17 นะครับเพื่อนๆเหลือเฟือครับไม่เต็มซุ้มครับสวยงามมากครับแบบ ลายนี้ครับไม่ชอบลายนี้มี ลายให้เลือกครับเพื่อนๆนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆใส่สติ๊กเกอร์มานะครับเป็นลายของ Maximus นะครับ ตัวนี้ก็แถมมากับสติกเกอร์แถมมากับสเกิร์ตชุดแต่งชุดนี้นะครับวันรับรถจริงก็จะใส่ฟิล์มเซรามิกไฮคูลให้ทุกคันนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้านข้างครับผมก็เป็นสเกิร์ตของ Maximus GT นะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆครับ นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมด้านท้ายกันครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันด้านท้ายไม่พูดไม่ได้ครับสวยมากครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวชมรอบคันกันไปก่อนครับ โปรแต่งอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับผมแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 9,000 ต้นๆครับเพื่อนๆนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ เรามีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น EL รุ่น V รุ่น VL ตัวนี้เป็นรุ่น VL นะครับ ครับผมดูด้านท้ายครับเพื่อนๆ โอ้โหสวยมากครับเป็นสปอยเลอร์แบบนี้นะครับ Maximus GT สีดำเงาแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับ ดูตรงท่อหลอกด้านท้ายครับเพื่อนๆท่อหลอกเนี่ยนะครับจะมีสองข้างนะครับ จะมีสองข้างนะครับแบบนี้นะครับสีเทาสีดำนะครับแล้วก็สีขาวครับ ลงตัวมากครับเพื่อนๆนะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีครีบไล่ลมใต้ท้องรถเช่นกันครับผมนะครับ โปรแต่งอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับเพื่อนๆเอาไปเลยครับแบบนี้ครับ Maximus GT แม็ก Lenso ครับขอบ 17 ครับเต็มสมสวยงามครับผมนะครับไปดูด้านในกันครับเพื่อนๆนะครับ โอเค ครับเพื่อนๆชมด้านท้ายรถกันแล้วนะครับเดี๋ยวเปี๊ยกพาไปชมด้านในกันครับเพื่อนๆมาดูกันครับผมว่าสวยงามแค่ไหนครับ ครับเพื่อนๆเริ่มที่แผงประตูเลยนะครับ ตัว MY 2022 นี้ก็จะใส่วัสดุที่หุ้มหนังมาแล้วนะครับ soft touch ขึ้นนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นไฟฟ้ารอบคันครับผมตัวนี้เป็นตัว VL ครับเป็นตัวท็อปนะครับผมนะครับตัวท็อปก็จะได้หน้าจอมาแล้วนะครับผมหน้าจอ 8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto หน้าจอนี้ได้มาตั้งแต่ตัว V นะครับเพื่อนๆตัวรองท็อปเลยนะครับ L Auto Push Start ครับ นะครับผม แล้วก็ สามารถเปิด Google Map ได้ด้วยนะครับ USB มีให้ครับผมนะครับ ส่วนหน้าจอตรงพวงมาลัยนะครับผมเป็นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับจะบอก การขับขี่ของเรานะครับผมนะครับก็สามารถปรับได้ครับ เป็นดิจิตอลได้ด้วยนะครับผมนะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางครับแล้วก็พวงมาลัยฟังก์ชันด้วยครับ นะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับผมนะครับ ในส่วนของกระจกด้านบนนะครับกระจกมองหลังจะเป็นกระจกที่ไร้ขอบนะครับดีไซน์สวยงามครับโดดเด่นครับผมนะครับ ครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เป็นรุ่น VL นะครับเป็นตัวท็อปนี้ก็จะมีเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังจะไม่สะสมความร้อนนะครับ เป็นโคลเอโมโดเล่ครับ ได้มาจากโรงงานเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคสวยงามมากครับผมนะครับจอดตากแดดก็จะไม่ร้อนมากนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันครับผม นะครับเพื่อนๆโปรโมชั่นนะครับเน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งครับผมออกรถนะครับอเมล่าทุกรุ่นนะครับ 49,000 บาทครับพร้อมชุดแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Maximus GT นะครับหรือจะเป็น ของลำกานะครับ Max 17 Lenso นะครับเพื่อนๆ เน้นย้ำนะครับผมออกรถ 49,000 บาทครับถ้าเป็นตัว VL นะครับตัวท็อปก็จะผ่อนอยู่ที่ 9,100 ครับ นะครับโอเคครับเพื่อนๆ ก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ในนิสสันน่าใช้ในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้เปียกไปก่อนครับ แล้วพบกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ